สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนแห่งการอวยคุซาคาเบะของเรานะครับว่าคุซาคาเบะเนี่ยมีศักยภาพในการต่อสู้มากมายนะครับผมเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนี้ก็เริ่มตอนมาที่คุซาคาเบะนะครับหลังจากที่ลงมาประชันหน้ากับสุคุนะแบบตัวต่อตัวคุซาคาเบะก็ได้ทำการกางอาณาเขตแบบย่อชินคาเงะริวออกมานะครับเพื่อเป็นการป้องกันการโจมตีของสุคุนะแล้วก็รอโอกาสในการโจมตีสวนกลับไปด้วยซึ่งสุคุนะที่เห็นอาณาเขตแบบย่อของคุซาคาเบะสุคุนะก็ได้ทำหน้าเหมือนดูถูกนิดหน่อยนะครับว่าอีไออาณาเขตแบบย่อเนี่ยเหรอจะมาใช้กับข้าคนนี้ที่มีการโจมตีแบบฟาดฟันส่วนคุซาคาเบะก็ได้คิดว่าอาณาเขตแบบย่อเนี่ยมันก็สามารถใช้ต้านทานอาณาเขตได้เขตแดนหรือแม้แต่การโจมตีแบบพุ่งเป้าโดนแน่นอนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันสามารถตั้งรับได้ทุกอาคมที่เข้ามาแต่ยังไงก็ตามแต่คุซาคาเบะคิดว่าถึงแม้มันจะเป็นอาณาเขตแบบย่อแต่อาณาเขตเนี่ยมันก็ยังเป็นอาณาเขตอยู่วันยังค่ำดังนั้นตราบใดที่คุซาคาเบะยังอยู่ภายในอาณาเขตแบบย่อของตัวเองเนี่ยการเอาพุทธพลังของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นและพลังของสุคุนะที่เข้ามายังเขตแดนของเขาก็ย่อมอ่อนแอลงเช่นกันและเหนือสิ่งอื่นใดเลยอาณาเขตแบบย่อของคุซาคาเบะยังมีความสามารถในการตั้งรับแล้วก็จู่โจมแบบอัตโนมัติด้วยนะครับเมื่อคู่ต่อสู้เข้ามายังรัศมีเขตแดนของเขาเนี่ยจะโดนการโจมตีหรือแม้แต่การป้องกันแบบอัตโนมัติซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่คุซาคาเบะได้คิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเองเลยตอนนี้สุคุนะก็ได้ลองของนะครับโดยการปล่อยท่าฟันเข้าไปโจมตีใส่คุซาคาเบะแต่ทว่าคุซาคาเบะก็สามารถป้องกันท่าฟันของสุคุนะได้แบบอัตโนมัติซึ่งสุคุนะที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับร้องโหออกมาเลยนะครับว่าความเร็วในการตอบสนองเนี่ยก็ถือว่าไม่เร็วเลยคุซาคาเบะบอกว่าวิธีการป้องกันแบบอัตโนมัติเนี่ยมันก็ถือว่าช่วยเบามือไปได้เยอะนะครับดีกว่าที่เขาต้องไปสังเกตการโจมตีของสุคุนะจากท่าทางหรือว่าพลังเวทที่สุคุนะกำลังจะปล่อยออกมาว่ามันจะมาจากตรงไหนทิศทางไหนแรงเบายังไงการที่เขาตั้งโปรแกรมอัตโนมัติแบบนี้มันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ยลดการวิเคราะห์ไปได้เยอะและในตอนนั้นสุคุนะก็ได้ปล่อยท่าฟันมาอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งคุซาคาเบะก็ป้องกันการโจมตีแบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับผมแต่ว่ารอบนี้คือเหมือนท่าฟันเนี่ยมันเฉียดนะครับคือมันเกือบจะโดนตัวคุซาคาเบะแต่ว่าก็สามารถป้องกันได้ทันคุซาคาเบะเนี่ยก็เลยบอกว่าใจหายแวบเลยสุคุนะก็ได้ขำนะครับว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเล่นสำแดงอาคมโดยที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลยงั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่ารอบหน้าเนี่ยฉันไม่พลาดแน่คุซาคาเบะที่เห็นแบบนั้นก็คิดกับตัวเองนะครับว่าเอาแล้วตูตายแน่อาการแบบนี้เนี่ยถ้าผ่าโลกามันจะมาอีกแน่เลยแล้วก็ได้ตัดย้อนกลับมายังอดีตนะครับเมเม โกโจนานามิแล้วก็อุยอุยเนี่ยก็ได้มาคุยกันเรื่องของคุซาคาเบะนะครับเมเมได้บอกว่าถ้าเกิดว่ากันตามตรงเนี่ยในเรื่องแรงม้าหรือแบบพละกำลังเนี่ยคุซาคาเบะไม่สามารถสู้ฉันกับนานามิได้หรอกนานามิได้พูดเสริมว่าแต่กรณีของคุณคุซาคาเบะเนี่ยต้องใช้คำว่านึกภาพเขาแพ้ไม่ออกมากกว่าจะให้นึกภาพว่าเขาเป็นผู้ชนะวิชาดาบเป็นเลิศทักษะค่อนข้างจะหลากหลายนอกเหนือจากใช้อาคมเขตแดนเป็นหลักแล้วยังมีความสามารถด้านการวิเคราะห์และการตัดสินใจโดยอิงความรู้จากด้านไสยเวทที่เขามีอยู่อย่างล้นเหลือเป็นผู้ชายที่รู้จักการประยุกต์แล้วก็สามารถพึ่งพาได้ถ้าเกิดว่าฉันต้องเอาใครสักคนเนี่ยไปติดเกาะร้างด้วยฉันก็คงเลือกคุซาคาเบะซังนี่แหละโกโจที่กำลังสั่งไอติมเนี่ยก็ได้พูดต่อขึ้นมาอีกนะครับว่านายคนนี้เนี่ยไพ่ตายเขาเยอะน่าดูเหมือนกันนะไอที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยก็อย่างอาณาเขตแบบย่อใช่ไหมล่ะบรรดาพวกผู้ใช้คุณไสยหน้าใหม่เนี่ยการที่จะใช้อาณาเขตแบบย่อได้ต้องมีพันธะอะไรไม่รู้สารพัดเลยแต่สำหรับคุซาคาเบะซังแล้วเนี่ยกลับสามารถทำให้สมบูรณ์ได้โดยที่ไม่ต้องมีพันธะอะไรกำกับเลยแถมขอบเขตของเขาเนี่ยยังกว้างโพดๆด้วยเด้อแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ในปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้คุซาคาเบะของเราก็ได้ทำการขยายขอบเขตของอาณาเขตแบบย่อออกมาครอบคลุมตัวสุคุนะเพื่อที่จะเข้าโจมตีใส่สุคุนะเพราะว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่ในรัศมีขอบเขตของคุซาคาเบะเนี่ยคุซาคาเบะจะทำการเข้าโจมตีแบบไม่ยั้งโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองแล้วก็ได้ตัดกลับไปที่เมเมอีกรอบหนึ่งนะครับเมเมได้บอกว่าอีไอสายชินคาเงะริวส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหลอกล่อคู่ต่อสู้แล้วก็เข้าสู่ระยะแต่ทว่าสำหรับคุซาคาเบะซังเนี่ยเขาใช้วิธีในการขยายขอบเขตอาณาเขตแบบย่อเพื่อให้คู่ต่อสู้เข้ามาอยู่ในระยะโดยปริยายไม่หนำซ้ำอาณาเขตแบบย่อของคุซาคาเบะยังได้สอดแทรกการโจมตีแบบอัตโนมัติเอาไว้ด้วยคนที่สามารถพาตัวเองไต่ระดับขึ้นมาเป็นนักอาคมระดับหนึ่งได้ทั้งๆที่ไม่มีอาคมถือว่าสุดยอดมากๆเขาเนี่ยสู้โดยใช้กระดูกสันหลังคิดมากกว่าใช้สมองคิดดังนั้นฝ่ายที่ถูกคุซาคาเบะซังเล่นงานเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจพ่ายแพ้แล้วก็น่วมได้เลยแล้วนานามิก็ได้พูดต่อเมเมขึ้นมาอีกนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นใครสามารถหลบการโจมตีของเขาได้สักคนแต่นี่ก็ไม่นับรวมคนประเภทแบบเออถ้าเกิดโดนการโจมตีแล้วแล้วไงล่ะฉันก็ไม่เป็นไรสักหน่อยแบบโกโจนะตัดกลับมาที่การต่อสู้ครับหลังจากคุซาคาเบะได้ขยายขอบเขตอาณาเขตแบบย่อครอบคลุมตัวสุคุนะแล้วตอนนี้คุซาคาเบะก็ได้เข้าไปใช้ดาบฟาดฟันโจมตีใส่สุคุนะแบบรัวๆนะครับเป็นการโจมตีแบบอัตโนมัติเลยซึ่งตอนนี้ก็ได้มีเลือดเนี่ยกระเซ็นออกมาจากตัวสุคุนะทั้งตัวนะครับผมแต่ว่าบาดแผลก็ไม่ได้ลึกอะไรมากซึ่งดูเหมือนว่าสุคุนะมันก็ยืนให้คุซาคาเบะฟันไปเรื่อยๆนะครับจนดาบคุซาคาเบะถึงกับหักเลยแต่ต่อให้ดาบจะหักแล้วคุซาคาเบะเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะครับเขาได้ถอดเสื้อโค้ทออกแล้วก็เหลือสูทตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ทำการเข้าใช้หมัดเนี่ยต่อยประโคมใส่สุคุนะแบบไม่ยั้งกระโดดถีบเตะใส่สุคุนะจนทำให้สุคุนะเนี่ยถึงกับตัวกระเด็นไปชนกับสะพานนะครับผมจนสะพานเนี่ยพังเลยซึ่งคุซาคาเบะก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับเขายังคงวิ่งเข้าไป ซ้ำการโจมตีใส่สุคุนะแบบไม่ยั้งซึ่งระหว่างการต่อสู้คุซาคาเบะก็ได้คิดกับตัวเองว่าการพยายามแบบเนี้ยมันไม่สมกับเป็นตัวเขาเลยต้องเป็นเพราะยากะซังแหงเลยเพราะเป็นบุญคุณที่ยากะซังเนี่ยเคยสร้างเอาไว้มันค้ำคอเราอยู่ก็จริงที่ว่ายากะซังคนนั้นไม่อยู่แล้วแต่เพราะไม่อยู่แล้วนี่แหละมันเลยยิ่งปวดขมับขึ้นมาก็อย่างที่เคยได้ยินกันบ่อยๆแล้วนะว่าคนที่ตายไปแล้วพูดไม่ได้ไอคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ทำได้แต่จินตนาการประโยคที่คนตายไปแล้วจะพูดว่าคนตายไปแล้วเนี่ยจะพูดประมาณไหนทั้งที่จริงๆแล้วต่อให้เราไม่สู้แบบถวายชีวิตเนี่ยยากะซังก็คงไม่บ่นว่าอะไรเราด้วยซ้ำรวมทั้งใช่ว่าเขาจะไม่ให้เราไปเจอกับน้องสาวแล้วก็ทาเครุสักหน่อยเพียงแต่ว่าเขาก็คงทำหน้าตาเศร้าๆเล็กน้อยเศร้าที่ไม่มีโอกาสร่วมต่อสู้ไม่ใช่เศร้าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ยอมทุ่มแบบสุดตัวถวายชีวิตและในตอนนั้นก็ได้ตัดมาที่คำพูดของโกโจเมเมแล้วก็นานามิอีกรอบนึงนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าแต่เหตุผลข้อใหญ่เลยที่ฉันเลือกเชียร์คุซาคาเบะนั่นก็เป็นเพราะว่าแม้ปากเขาจะบ่นแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยลืมคำว่าสัจธรรมเลยพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุซาคาเบะเขาเป็นคนดีมีน้ำใจสีสังคมแบบสุดๆเลยนั่นเองและตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่คุซาคาเบะนะครับซึ่งคุซาคาเบะเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรามัวมาคิดนู่นคิดนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดว่าเราถอยสุคุนะเนี่ยคงไม่แคล้วคลาดทุกคนที่อยู่ในเกมคัดออกซึ่งแน่นอนว่าต้องรวมไปถึงมิวะด้วยในเมื่อพวกเด็กๆยังยอมต่อสู้แบบถวายหัวแล้วตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่จะมัวหงออยู่ได้ยังไงล่ะและตอนนี้คุซาคาเบะก็ได้ทำการใช้ชินคังเงะริวนะครับผมโดยการงอกดาบออกมาจากดาบที่หักแต่ว่าเป็นดาบแสงพระจันทร์อะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าไปเล็งแทงใส่หัวใจของสุคุนะในระยะประชิดนะครับแต่ทว่าสุคุนะก็สามารถใช้นิ้วมือเพียงแค่สองนิ้วคีบดาบของคุซาคาเบะเอาไว้ได้แล้วก็ได้บอกกับคุซาคาเบะว่าคิดจะเล่นงานที่หัวใจของฉันที่มันบาดเจ็บอยู่แล้วสินะลูกไม้ตื้นๆแบบเนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคุซาคาเบะเนี่ยก็บอกว่าบัดซบเอ้ยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่คุซาคาเบะนะครับที่ตอนนี้ก็นอนล้มพึงอยู่นะครับอ้าแขนแล้วก็มีเลือดเนี่ยออกมาเต็มร่างกายเลยเหมือนโดนสุคุนะฟันไปเมื่อกี้ในตอนนั้นรถเก็บศพอุยอุยก็ได้วาร์ปมานะครับเตรียมเก็บคุซาคาเบะกลับไปอีกหนึ่งคนแต่ทว่าสุคุนะก็ได้โผล่มาด้านหลังอุยอุยนะครับแล้วก็ได้บอกอุยอุยว่าบอกตามตรงนะฉันเนี่ยเอื้อมกับมุกนี้เต็มทนแล้วแกเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆแล้วก็เตรียมฆ่าอุยอุยแต่ทว่าในจังหวะที่สุคุนะฟันใส่อุยอุยไปเนี่ยก็ได้มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเป็นตัวละครใหม่นะครับได้มาช่วยอุยอุยเอาไว้ซึ่งคนคนนั้นก็คือมิเกลนั่นเองนะครับซึ่งสุคุนะที่ได้เห็นมิเกลเนี่ยก็งงนะครับว่าเองเป็นใครว่าฉันไม่รู้จักแกเลยมิเกลก็เลยได้บอกว่าบ้านแกอยู่หลังเขาแล้วว่าไม่เติมนงเติมเน็ตบ้างเลยที่ไม่รู้จักฉันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงแต่ก็นะมนุษย์บนแดนเกาะเนี่ยก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละชอบคุกคีอยู่แต่ในกะลาไม่โผล่มาดูโลกภายนอกกันบ้างเลยซึ่งอันนี้ก็น่าจะแซะคนญี่ปุ่นนะครับเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมองโลกภายนอกสักเท่าไหร่นะครับอยู่แต่ในเกาะญี่ปุ่นนั่นเองแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้ ห้าสิบสี่ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตอนที่แล้วเลยตัวเก่าไปตัวใหม่มานะครับตอนหน้าก็น่าจะเป็นตอนแห่งการอวยมิเกลนะครับซึ่งผมคิดว่าอาจารย์เกเกอาจจะเล่นประเด็นนักคุณไสยจากต่างประเทศก็ได้เพราะว่าก่อนในนี้ก็มีการพูดถึงว่านักคุณไสยเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบจำนวนหนาแน่นมากๆเลยก็คือในประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าสมองของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างจากสมองของพวกไกจินคิดว่าอาจารย์แกก็น่าจะใส่ประเด็นตรงนี้มาเพื่ออวยมิเกลทำให้มิเกลของเราเนี่ยดูโหดเทพขึ้นมานะครับและก็ลงเอยเหมือนกับทุกๆคนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดมิเกลโดนจัดการภายในครึ่งตอนเนี่ยจะมีแบบประเด็น woke เอาคนดำมาฆ่าตายแบบนี้ได้ยังไงหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่ามีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือตายทุกเชื้อชาติแล้วอเมริกาผิวขาวมาก็ตายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเอาสุคุนะของเราอยู่แล้วซึ่งผมว่าอาจารย์เกเกะแกน่าจะอยากสร้างตำนานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจบแบบดีๆเนี่ยคนก็ไม่น่าจะพูดถึงใช่ไหมการ์ตูนดีๆหลายเรื่องที่จบเนี่ยเราก็ไม่ค่อยพูดถึงตอนจบของมันหรอกว่ามันมีความสวยงามยังไงสมบูรณ์แบบยังไงแต่การ์ตูนที่แบบเออบีดมันแบบเออมันอย่างนี้นะหรือปลาหมอนชาแมนคิงมันเป็นอย่างนี้คือผมไม่เคยดูชาแมนคิงนะครับคือดูไปแค่แบบช่วงต้นๆน่ะแต่ผมยังได้ยินการพูดถึงแบบเหตุการณ์ปลาหมอนอย่างงู้นอย่างนี้มันยังเป็นฉากที่แบบยังถูกเอามาพูดถึงในเวลาที่เออมันมีการ์ตูนที่แบบกำลังออกทะเลกำลังแบบตอนช่วงท้ายมันกำลังจะเละแล้วก็มักจะมีคนพูดถึงการปาหมอนอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมว่าอาจารย์เกเกะเนี่ยแกอยากจะเป็นตำนานแบบนั้นหรือเปล่าคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดมันจบแบบดีๆเนี่ยผ่านไปอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยเราอาจจะลืมการ์ตูนเรื่องนี้เลยก็ได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ผมว่าผ่านไปอีกแบบสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยคนก็น่าจะยังพูดถึงวันที่เราแบบคุยกันอยู่ในวันนี้นะครับว่าเออการ์ตูนมันฮาดีนะครับนั่นแหละครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแหละว่าอาจารย์แกอยากจะเป็นตำนานจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีจุดแบบหักมุมนะครับทำให้คนอ่านร้องว้าวว่าโอ้โหอาจารย์แกคิดได้ยังไงเนี่ยหลอกคนอ่านมาขนาดนี้โอ้โหสุดยอดมากตบมือก็มารอดูกันนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วมหาเวทย์ผนึกมารของเราจะลงเอยยังไงนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ